หาน้องกันมาสว่างนี่ สร้างออกมาแล้วบอก ครับครับครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้พาเดินทาง ออกจากบ้านไกลยังน้อยครับพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์มาจะพาไปพี่น้องไปชมระบบเสียง ของกฐินซาวด์ยโสธรครับ ผู้ดีนัดกับอ้ายเพิ่นก็หลายรอบ บ่ได้มีโอกาสไปครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะ มาลง อยู่บ้านสว่างครับ ยามมื้อเช้างาน กลางเว็นครับพี่น้องงานประมาณ9 โมง 10 โมงครับผมก็เลยออกมาแต่เช้าอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตรงหน้าครับไปวัฒนวาดเพิ่นครับพี่น้องแต่ว่าก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับพี่น้อง นี่ถนนครับ มีแต่ตรงหน้าครับพี่น้อง ได้ยินว่า เพิ่นได้ตู้เบียดมาใหม่ว่าซั่นครับพี่น้อง ว่าได้เบียดWARTECH 21 นิ้วว่าซั่นไอ้ โดยน้องนุ เป็นคนเว้าสู่ฟังออกหลายงานแล้วว่าท่านเสียงกลาง ว่าได้ SPM 12 นิ้วมาว่าท่านผมกับบ่ฮู้ท่านรู้ว่ารุ่นใดเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมนำกันครับ ที่ว่า ได้ตู้มาใหม่ก็อยากพาพี่น้องไปเบิ่งครับเพราะว่านัดกับเพิ่นนัดกับไอ้ทิน ก็หลายหลายรอบบ่มีโอกาสได้ไปบ่มีเวลาครับ ก็เลย ขี่มอไซค์ออกมาแต่เช้า ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆอากาศก็เย็นครับพี่น้อง พอดี ได้ทักหาเพิ่นเพิ่นว่า ตั้งกำลังตั้งใกล้สิเรียบร้อย ก็รู้สึกว่าง่วงๆนอนจังหน่อยเด้อพี่น้องมันตื่นแต่เช้า ไปชมนำกันครับพี่น้อง ว่า ระบบเสียงของ กฐินซาวด์เพิ่นใช้อิหยังเนี่ย ผมก็สิพาไปเจาะลึกไปสัมภาษณ์มือมิก หรืออาจารย์นุหรือน้องนุ ซึ่งเป็น น้องๆที่คุ้นเคยกัน ไปชมนำกันเด้อพี่น้อง ผมก็ กำลังจะเดินทางไปฮอดครับ ไปนำกันครับ เดินทางไปนำกันครับ ใกล้ถึงฮอดแล้วครับ ฮอดหมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทักแบบ เพิ่นบ่ฮู้ตัวเลยนะพี่น้อง ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังเนี่ย มาฮอดแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเห็นผมหรอกครับเดี๋ยวพาไปทักทาย ไปนำกันครับพี่น้อง เห็นแต่เสือแดงๆครับ เสือแดงๆ พึ่งตั้งครับ1 2 3เวทีเจ็ดขาครับพี่น้อง พาไปชมตู้ครับไอ้ทินเราพอท่านเห็นดอก <laughs> ตู้ว่าเทครับพี่น้อง ไอ้ทินแต่ว่าเรา เหลือมาเห็นผมแล้วแต่ว่าพอท่านได้ทักครับ กำลังขึ้น
พี่มาไทย
กำลังขึ้นเสาทัดครับพี่น้อง นี่ผู้จัดการใหญ่ครับกฐินเท้าครับมื้อนี้ ตู้ว่าเทผมจะพาพี่น้องเข้ามา ตรง วิธีการครับ
เปลี่ยนทางนั่นเนี่ย
นี่ครับมือ
ไง
เขาเห็นอย่างนี้ยังเขารอด
เอาดันเลย
แล้วตัวน้อยมาสิ
ตัวน้อยมาให้
นุ
นี่ครับแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยมือมีครับ
เร็วเร็วพอ
ไอ้ทินครับไอ้ทิน สวัสดีครับทักทายนะครับ
ครับ
เป็นยังไงคือที่ง่วงเนาะ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอย่าสู้ไป
แจ้งบ่เมื่อคืนน่ะ
แจ้งครับแจ้งนอนบ้านเดี๋ยวเข้านึง
โอ้ย
ไปมาขอนอนบ้านครับ ก็ดอกเดี๋ยว
ตู้ว่าเถครับพี่น้อง เบส21 W 211เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวถามมันน้องนูเบิ่งว่า เป็นว่าเทรุ่นไหน
เร็วเร็วตัวเดียวเอากินไม่ยังบันเอาเว้ย
ผม กำลังขึ้นเสาทัดครับพี่น้อง
เริ่มเบอร์ครับ
คอนวอยเริ่มเบอร์ครับ
พอดีมาถึงยังว่าเพิ่งกำลังตั้งตู้ครับพี่น้อง อยู่ในวัดบ่ นุ
แม่นครับในวัดครับ
วัดบันทว่างเนาะ อย่างนี้บ่ครับพี่น้องพาเพิ่งกำลัง น่าจะประมาณชั้นเขาเศร้าครับพี่น้อง ตู้วอเทค ใช่ดอกรุ่นไหนนุ
นี่โอครับ
ใช่นี่โอ ปาก21บ่
แม่นครับนี่โอบางอีเวนต์
ได้มาโดนหรอบ่ตู้ชุดนี่น้องนุ
ประมาณ5-6 เดือนได้ครับ
ได้หา
ตั้งแต่ออกพรรษา
เป็นยังไงเสียงประทับใจเนี่ยวะ
จบครับ
ถ้า100นี่ให้จัก คะแนน
เต็มร้อยครับ
บ่ให้เกิน100อยู่บ่
โอ้มันได้แค่ร้อย
บ่ได้เกิน100วะ นะครับว่าไงไอ้ทินครับ ว่าแม่นที่เป็นผู้จัดการที่บ่ทำงานบ่แม่นตัวเนี่ย
โอ้ยังต้อง
สุดยอดเลยครับ
ทีมงานครับ ต้องซอยกันครับซอยกัน ซอยกันครับ
ขาดบ่ได้ก็คือปลาเจียเนี่ยเนาะ ปลาเจีย โอ้สุดยอดเลยมื้อนี้ครับพี่น้องได้มาเปลี่ยนบุญตาครับมาชมตู้แบรนด์เนมครับ เดี๋ยวผมจังสิ พาไปคุยกับน้องนู่อีกที่หนึ่งเพื่อ ถ้าตั้งเทสจะพาไปคุยอีกที่หนึ่งครับ มื้อนี้ว่าลงเวทีจะขาครับไป
ลงเจ็ดขาครับ
ลงเจ็ดขา งานจังมงครับ
งานเริ่มเที่ยงครับ
โอ้เวลาเหลืออีกเยอะ
ครับคอยเฮ็ดครับคอยเฮ็ด ทีมงานไปนอนพื้นครับ
แสดงอยู่บ้านไหนก็มาขึ้น
โอ้อยู่ใน ตัวเมืองครับพระเจ้าครับ
อยู่ครับเงินเจ้าสิ
ตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวอีกจังน้อยผมเกิดจังสิพาพี่น้องชมตู้เตียงกลางเดี๋ยวเอาตู้เตียงกลางขึ้นว่าเป็นรุ่นไหน ว่าเป็นใจเจ้าของ ยี่ห้อจังน้อยนั่น ครับ พาไปชมการลงตู้ครับพี่น้อง เบิ่ง มือมีกับว่าแม่นว่าถ่าถ้ามีอย่างเดียวมันว่าน้องนุ
บ่ ต้องยกของกัน
มันแม่นบ่ล่ะแต่เก่ามือมีเขาบ่เห็นหยังเด้
ไม่บ่ได้ครับ
รถมาน้ำกดเป็นบ่ครับ
แม่น
ลูกน้องบ่ไปน้ำ
แต่ว่านั่นก็สิออกตู้สองดอกคือติ
คือบ่เอาเทอร์โบเฟียดให้มันแล้วรถ
ต้นไว้ล้าออกแล้วครับ
แม่นว่าโอ้ย หลายคนมันนี่ลาออกจังได มัน
มาขันไม่ค้างละ8เพราะไปอยู่ครับค้างละ12มันว่า
ว่ามันต้องรีบวางเด้มันบ่ได้มันต้องจัดเตรียมคาราเบลเด้
มันบ่ไปน้ำ
ดอกรุ่นนี้เป็นดอกรุ่นล่าสุดแม่นบ่หนุ่มนุ
หน้าต้มจัดแล้ว
มันโมเมนต์ครับโมเมนต์ล่าสุดจะเป็นตัวท็อปครับ
โอ้เป็นตัวท็อปแม่นบ่เป็นดอกนี่โอเนาะ ตู้กลางครับพี่น้อง ตู้กลางได้รุ่นไหนน้องนุ SPM รุ่นใด
SV 12 Pro ครับ
โอ้ใช่เจ้าของยี่ห้อเนาะ สุดๆเลยตัวนี้เพิ่งพี่น้อง ตู้กับตู้ว่าเบาทั้งบ่ายครับ บ่มีเปรี้ยวมีแมงเลยตัวนี้
อยู่ในกล่องครับ
เอาให้ถามเนี่ย ลูกกับเมียกับตู้ฮักกันไหนหลายกูมัว
ตู้แล้วครับ
ฮักตู้ เป็นอย่างคือฮักตู้เพราะว่าบ่ทันมีเมีย
บ้านมีเมียครับ
โอ้ บ่ทันมีเมียก็เลยฮักตู้ท่าน เอาตัวอย่างนะครับพี่น้อง พวกไหนที่บ่ทันมีเมียก็เว้าแบบคือเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่ากันมีเมียแล้วอย่าไปว่าจังซั่นเด้
หาผู้มักพอในพ่ออยู่ครับ หาผู้มักน้ำไหม
เขาไล่ออกจากบ้านนี่กันว่าไปฮักตู้หลายก็เมีย ลงขางอะไรจักใบตรงนู้น
ทางละ8ครับ
ลงขางละ8ชมวิธีการทำครับพี่น้อง
ลงให้หมอลำเพิ่นซื้อดอก สร้างในสร้างโปรไฟล์ครับ
โอ้ต่างโปรไฟล์มือคืนเรียนอยู่ไหนก่อน
อยู่ลุงปุกครับ
คือได้ข่าวคือ งานคือเดือนนี้ว่ามันเกือบ 35 งานได้บ่น้องนุ
ว่าได้ดอกครับ
เพราะว่าเดือนนึงบ่ถึงเนาะ
หางานประจำครับ
แต่ที่ว่า35 งานกับเดือนนึงมัน30 มื้อ
ครับ
โอ้งามงามงามครับชมครับพี่น้อง ตู้ SPM
หางานประจำครับ รับได้จนถึงโชว์ด้วย
ชมครับพี่น้อง สวยงามครับ
อายุการใช้งานปีหนึ่ง
ใบละจักบาทน้องนุ
8,300ครับโอ้9,300
ใบหนึ่งนั่นบ่เสียงกลาง แล้วตู้เบียดเลยใบละจักบาท บอกราคาของใหม่เลย
ราคาปัจจุบัน ของใหม่24,000ครับ
24,000
24,900
คิดว่าที่จัดมาอีกจักขางแล้วเพิ่มอีกว่าเนี่ยคิดว่า
อนาคตโมแน่ครับ
เอามันเนี่ยรถต้องจัดเท่
เอาแค่ครับ
<laughs> ทั้งชมอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
เอาแค่ครับผม
ที่ พี่น้องที่เป็น FC สายบ้าพลังบ้าเครื่องเสียงครับ ทั้งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีก ครั้งหนึ่งครับ กำลังขึ้นตู้เสียงกลางครับพี่น้อง กำลังชักขึ้นเสียงกลางครับ เป็นตู้กลาง SPM 12 นิ้วครับ ผมครับพี่น้องร่วมกันจ้าๆเลยครับพี่น้อง น้องโน่เป็นผู้จับ ไว้ SPM SB ร่วมกันครับพี่น้อง พี่น้องที่เขามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ครับพี่น้อง ตู้WARTECH 21 นิ้ว สวยงามครับพี่น้อง เลี้ยงไล่ใต้เลย ชมน้ำกันครับ สุดยอดสุดยอดครับ ในอีกบ่เกิน1 ชั่วโมงก็จะได้ฟังเสียงครับพี่น้อง กำลังยก กองเลี้ยงระบบครับพี่น้อง มือมีกับยกของให้กันครับพี่น้อง ที่แรกว่าเพิ่นสิมามีเสียงเอารถ แต่ที่มันลุยน้ำกันตัวนี้ มื้อนี้ไฟบ้านวะ
แม่นครับ
ไฟบ้านก็ดีๆแน่อยู่หรอก แต่เตียบยักยำน้องนุ
60ครับ
แต่เตียบ
บ่ถือทางนี้บ่ถือ
60 เมื่อคืนเลิกยักทุ่มเมื่อคืน
ตีนึงครับ
โอ้ทีนึง
ตีหนึ่ง เก็บของ2-3 ชั่วโมงเนาะ
ของชั่วโมงครึ่งครับ ของเราตีสอง
ชมขุมพลังนำกันจ้าๆเลยครับพี่น้อง ที่ชั้นเนี่ยของหยังน้องนุ
TDK ครับ TD 13ครับ
ที่13โอ้ เอายำหยังครับเบียดน้องนุ
เมกา
ตามเมกาเนาะ
2 โอห์ม
โอ้ตัวโอมเลยมั้ยเนี่ย
แม่น
ข้างเช่นแนวเราตีไป
แม่นครับ channel ละ4ใบ
แล้ว ผมพาพี่น้อง มาชมระบบเสียงของหนู ว่าจะเป็นจังไดเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่า อาชีพ สายบันเทิงเป็นแบบนี้ครับแม่นว่ามือมีกว่า อยู่รอๆกะ ขโมยคือเก่าครับพี่น้อง ชมเอารวดครับพี่น้องยกคือเก่า ว่ามันเพิ่นสิมามีเการถน่ะนะแนวมันน่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมมิกครับพี่น้อง สุดยอดว่ามันใส่มีหยัง ผมจะได้ภาพสดๆเลยเลยครับพี่น้อง พี่น้องที่เขามารับชมแล้วครับ ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับพี่น้องสายบันเทิงนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไป ใน ตอนกำลังยกของพอดีนะครับพี่น้อง เห็นบรรยากาศจะๆน้ำกันครับว่าเป็นว่าตอนตั้งแล้วครับ ป้าตัวใช่มีหยังน้องเนาะคือสุดยอดแท้
ไม้ดัดครับ
รุ่นไหนเบ้าตู้ฟังแน่น้อง
M32R ครับไลท์ ตัวไล่ครับ
เอ็ม ส้มครับพี่น้อง อีกประมาณ1 ชั่วโมงก็ได้ลั่นละที่นี่เนาะ
ครับ
พอดีละจะพาพี่น้อง ได้ฟังเสียงน้ำกันครับพี่น้องฟังเสียง ตู้เบสWARTECH เสียงกลาง SPM 12
กลางสองโอ้กลางหนึ่งครับแหลมสอง
โอ้ เป็นตู้2 คูณ 1ยังสั้นบ่คือน้องนุ
ก็บทเชิงว่าสองคนหนึ่งครับ
1 คูณ 2บ่คือขันแหลม2นี่
ก็เอื้อนตู้สองทางธรรมดาครับ
แม่นบ่
แล้วระบบมันระบบ FIR
แต่ว่ามีเสียงแหลมอยู่ในหัน
สองดอกครับ
มีเสียงแหลมอยู่ในหัน2 ดอก ใช่ใดเรียกของหยังน้องนุ
VL ครับ VDSP VL
ใช่ เสียงกลางนี่ใช่ TDK
แมนครับ
ที่ channel วะ
แมนครับ
channel เราจักใบน้องนุ
แค่แนวสองใบครับ
channel ละ2 ใบ ตกแท่นละ8 ดอกซ้ายขวาเป็นบ่
แมนครับซีโอมครับ
ที่โอมอีกแท่นหนึ่งครับมอนิเตอร์บ่
แมนครับ
โอ้ไม่เด้น้องนุใส่ของหยัง
มี TDK กับซาวิชั่นครับ
โอ้ใส่แต่ของที่ดีครับพี่น้อง
สมัยนี้ก็เป็นซาวิชั่นครับ
บ่ ยังคาใจอยู่อันนึงนี่ อันปลั๊กไฟนี่เป็นหยังคือเอากลับหัวน้องนุมันเป็นจังได
โอ้ข้านแก่ครับผมก็เข้าแล้ว
โอ้ นี่ผมก็เพิ่งเห็นครับพี่น้อง เพิ่งได้เห็น ที่ว่าเอาปลั๊กไฟเอาตัวหนังสือกลับหัวครับแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าผมก็ว่าจะเคยเห็นนะ ก็ถือว่าแปลกหูแปลกตาครับพี่น้องเพิ่นว่าข้านแก้วซั่น ปกติเขาเอาตัวหนังสือขึ้นข้างบนนี่เนาะ
แมนครับ มัน
แต่เทียบของสยาม
เละ แล้วเขาแล้วกัน
นี่อ่อน โอ้ต้นตีลอกอะตัวนี้จักแอมตรงนู้น
60ครับ
60
แต่สมัยย้ายไรผม
โอ้อย่าบอกว่าสมัยอันอุไรปุยวงหมุนเด้อ
แมนครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ไอ้ ตำนานหมอลำทิ้ง อุไรปุยวงนี่ก็คือลูกหลานของเพิ่นครับ ลูกหลานเพิ่นนี่หลีเด้อครับนี่ บ่ธรรมดา
คอนไว้กับคอนไว้ย้ายอุไรนะครับ
เพราะว่า ส่วนหนึ่งผมก็เคยไปเอาอุปกรณ์มาจากหันน้ำอยู่นะ นั่งร้านก็เหลืออยู่หลายชุดอยู่น้ำเราโคตรหนักเลยนั่งร้านน่ะ ไปเอากับอาจารย์สมบูรณ์ตั้งแต่ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ครับ ช่วงการทำงานครับพี่น้อง เดี๋ยวสักพัก ผมก็จะพาพี่น้อง ฟังเสียงตึบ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 จังหน่อย แต่คลิปหลังอาจจะมีเป็นคลิปการแสดงของหมอลำซิ่งครับ ผมอาจจะเอาคลิปของน้องนูนี่ลงประมาณสัก 2-3 คลิปครับพี่น้อง สายตีคุณ
มันเบอร์4 4คูณ4ครับ
โอ้ตีคุณตี มาพี่น้อง
สายพ่วงสายลิงก็เป็น
การต่อครับ
สายวีไลครับ
ใช้เวลาสุดยอดทั้งนั้น
สายลำโพง สายไลน์เป็นของ ซัมเมอร์ครับสายไลน์
โอ้ใส่ของ แบบดีเลยตัวเนี่ย ดีที่สุดในยุคปัจจุบันนี่เนาะเป็นว่าตรงนู้น
แม่ครับคอยเปลี่ยนไปครับ
ชมพี่น้อง ครับกำลังตัว
ซัมเมอร์หมดครับ
ตรงนู้นกำลังตัวเครื่องครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเด้อครับพี่น้องเพราะว่าผมมาเอาบรรยากาศสดๆให้พี่น้องชม อาจจะหลายนาทีแหละครับ ถ้าว่าคุณตัวเสร็จแล้วก็จะพาพี่น้อง รับชมเปิดเพลงตึบๆจากประมาณจัก3-4-5 นาทีครับ ฟังเสียงสู่ว่าทีครับพี่น้อง วันนี้เรียนสวนมันบ่น้องนุ
เงินสดครับผม
ใช่ตู้ มอนิเตอร์ของหยังน้องนุบ่ทันได้ถามว่างั้นลืม
เห็นของ AJ ครับ
โอ้ใช่ของเอเชียจักใบ
AJ 7ใบครับ
7 ใบเป็นชุดมอนิเตอร์ร่องจักใบ
2ใบครับ
2 ใบข้างหน้าเนาะ
ก้อน แม่น นี่กล่อง ใบเดียวครับ ก้อนกล่องใบเดียว
เนื้อเป็นชุด เครื่องข้อเครื่องหยังไปเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องการทำงานของสายบันเทิงครับ ผมจะพาพี่น้องขึ้นชมบนเวทีครับ เครื่องดื่มก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง สวยงามครับเนี่ย กำลังเลี้ยงมอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์เป็น AG ครับพี่น้องตู้ AG PS ที่หาครับ เป็นตู้กลางนะครับพี่น้องกำลังซักครับ เดี๋ยวพาพี่น้องผู้ชมครับ ซักแล้วครับ สวยงามครับพี่น้องมันนี่ เบสWARTECH 21 นิ้ว กลาง HPM 12 นิ้วครับ ทีมงานกับทีมเจ้ายะโสธรครับ น้องนุมือมิกครับ เรียนสดอยู่บ้านสว่างครับ งานเริ่มเพิ่นว่างานเริ่มประมาณ 11 โมงครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆนำเด้อครับพี่น้อง ก็ที่ หาคลิป มาลงสู่พี่น้องชมเรื่อยๆครับ
เจ้าก็ขึ้นล็อกให้โพดว่ากันเถอะไป และขันเสียไอ้คำลา บ่ต้องมา ถึงอาย ลายาพาเขามาไกล โอ้แน่เด้อใจ บางคนพางมันอ่อนแอ โอ้ยได้น้อ ให้รู้ตนในแน่ คน ที่เป็นน้องผู้พาย สิทนได้โอ้ย แม่นจังได้น้องละนาง โอ้ยโอ้ยเด้อนางเด้อ เอายาวครับผมนะครับ ยาวน้ำกันยาวครับพี่น้องครับ หากจะลาเจ้าจะพาเขามา ไม่จำเป็นต้องพาเขามาเอาเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจคน เมื่อไอ้ตามเหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนภายเบื่อทางยังได้ยินข่าวเขาก็เจ็บแล้วก็สุดใจ บอกเลิกอายบอกง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาเหมือนพันมา เบา เย็น หมู่เจ้า มาว่าเรื่องราวให้ฟัง ว่าคิดมากจังจะสิเบากับอายจังได้ ว่าอยากพาเขา มาว่าให้อายเข้าใจ บอกคนหลายหลายแต่มัน ได้นอกทางขอเวลาบางผู้เสียใจพันขออภัยเด้อน้องลาที่ใจอายบ่แข็ง บ่ได้แรงงามแต่ก็ไม่ดีแค่ว่าใจอายดีจังทางอาย ยาม
มือเบียกครับพี่น้อง
ใจบุญ
น้องทูมือเบียก
อายบ่อยากเสียหน้าเขา
บอกเลยว่าสุดยอดแล้วมัน
ยามหัวใจเหงา มันสิกลั้นน้ำตา บ่ไหว บ่เป็นหยังดอกอยากบอกอ ก็ดีตา ความหมายแค่นี้ก็ดีมากพอยามได้นอนเสียใจจังแม่มันเป็นเจ้าอักแท้ก็ดีด้วยสมใจ ลาดายังเมาสมตามสั่งมีความหมายเดียวกันว่าพี่เป็น น้อง แท้ หน้าบ้านก่อนบุรีรัมย์ขอมือสองมือสอง